หาอัลติสไมล์น้อยอยู่ไหมครับ วันนี้พารับชมอัลติสนะครับไมล์เจ็ดหมื่นไมล์แปดหมื่นสามคัน มีทั้ง หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับ และ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะครับอัลติสเพชรยนต์มี ห้าสิบ กว่าคัน วันนี้คัดมาให้ สาม คัน ไมล์เจ็ดหมื่นไมล์แปดหมื่นและไมล์แปดหมื่นแบบไฮบริดแบบนี้ สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ เจออัลติสเจอผมแน่นอนนะครับ ใครกำลังสนใจอัลติสมือสองครับ บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ และทุกคันคันรถสวยคุณภาพเกรด A ตรวจรถให้ครับ สองร้อยสิบห้า จุดนะ โดยบริษัทชิคนะครับ ออกใบประเมินให้เลยนะ รถมือสองคัดเกรด A ยังไงก็ต้องเพชรยนต์นะครับ และดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมากครับ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะสำหรับการเริ่มต้น ขอเครดิตดีครับ สกอร์ A สกอร์ B ได้ดอกเบี้ยถูกที่สุด และฟรีดาวน์นะครับสำหรับ Altis นะ ตอนนี้เริ่มต้นผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทมีให้สนใจนะ คุณทักเข้ามานะที่เบอร์ติดต่อทางด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี นะครับของบริษัทเพชรยนต์ได้เลย แต่เดี๋ยววันนี้ครับผมพาพี่ๆมารับชมนะ Altis ไมล์น้อยทั้ง สาม คันนี้นะครับ ใครรอไมล์เจ็ดหมื่นใครรอไมล์แปดหมื่นต้น ใครรอไมล์แปดหมื่นกลางนะ แล้วมีให้เลือกนะครับสามแบบเอ่อมีให้เลือก สอง แบบ หนึ่งจุดหก จี ครับ เบนซินล้วนนะ ปี สิบเก้า ปลายปีโฉม new ครับ ที เอ็น จี เอ โฉมแรก แอร์หลังมีแล้ว ช่วงล่างปีกนกคู่แล้วนะครับ เบาะแบบใหญ่ๆเนาะผิวสัมผัส soft touch แล้ว แอร์ปรับดิจิตอล auto แล้ว มี สอง คัน ไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ คันนี้เลยนะ ทะเบียน สองสองเจ็ดหนึ่ง ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ และอีก หนึ่ง คันนะ เอามาวางคู่กัน ไมล์แปดหมื่นสองพัน ทะเบียนสวยจำง่ายครับ เก้ากไก่ทอฐานครับ เก้าศูนย์เจ็ด คันนี้ไมล์แปดหมื่นสองพัน ครับ รถสวยน่าใช้อีก หนึ่ง คัน และเดี๋ยวจะพาดูอีก หนึ่ง คันก็คือคันนี้ครับ ทะเบียน หนึ่งห้าสามเก้า ครับ newaltis ครับ ปี สิบเก้า นะโฉมปลายปี เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะครับ หมดสัญญานะ เป็นรถเขาเรียกว่ารถประจำตำแหน่งหมดสัญญาประวัติศูนย์ครับ คันนี้ตัวท็อปสุดครับ ป้ายแดงออกมาล้านหนึ่งตอนนี้นะ แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ และไมล์แค่ แปดหมื่น Hybrid High ฟังก์ชันครบ ท็อปสุดครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ พาดูคันนี้ก่อนนะ ตรงกลางเลยแล้วกันนะ คันนี้ครับ เก้าศูนย์เจ็ด นะ คันนี้ผมบอกเลยภูมิใจนำเสนอมากนะ ผมเคยถ่ายรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะครับ คันนี้สวยกริบรอบคันนะครับ ได้ยางปี ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ได้ยางยี่ห้อที่ดีด้วยนะ น่าจะเป็นของมิชลินอะไรแบบนี้นะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆนะ และได้รถสวยสภาพดี คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นสองพัน กิโลครับ โฉม new นะ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกครับ ช่วงล่างนะครับ ดีขึ้นนะ ปีกนกคู่แล้ว แล้วก็ยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับ ใครอยากได้รถสักคันที่มีแอร์หลังไมล์น้อย คันนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะโคมไฟครับ โฉมนี้เป็นโฉมแรกของ Altis นะครับ ที่ได้โคมไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้ว ปกติ หนึ่งจุดหก เนี่ย ที่เคยมีมาเลย มันเป็น multi-reflector เนาะ อันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วครับ รวมแสง รวมแสงและยิงเป็นเส้นตรงนะ เส้นตรงนะครับ ก็จะได้ระยะยาวขึ้นนะครับ มีไฟ daylight ให้นะครับ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ คุณดูนะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆครับ อ่า แล้วก็นี่กระจกของเดิมนะ กระจกเดิมดีกว่าแน่นอน เพราะอะไร มันจะเป็น acoustic glass ครับ ลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดียิ่งขึ้น กุญแจก็เป็นแบบ keyless แล้วปะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ด้านข้างกัน body สวยๆ สันเหลี่ยมคมสวยๆ กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าครับ โป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ แนบชิดสนิทครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมหน่วยงานเดิมนะ เขามีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว สี่ จุดนะครับแล้วทะเบียนสวยไม่ได้เอาทะเบียนคืนนะครับคุณได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะแล้วก็การเปิดฝาท้ายครับเปิดได้สามจุดครับสำหรับโฉม new นะเปิดได้สามจุดนะเป็นตัวเขาเรียกว่าสวิตช์ล็อกไฟฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็กดค้างที่รีโมทได้แล้วก็ดึงในสลักตัวรถนะครับเปิดได้เหมือนกันคันนี้สันเหลี่ยมคมสวยๆแน่นอนเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นะฝากระโปรงครับของเดิมของแท้แน่นอนนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับไฟนะของแท้ของเดิมนะเช็ดนิดนึงนะวันนี้ฝนตกนะครับนี่ไทโคอิโตะเดิมๆครับและล้อสำรองโฉมนี้ครับได้เป็นล้อสำรองก็คือล้อแม็กแบบนี้นะครับเหมือนกับล้อปกติที่เขาใช้เลยนะการเปลี่ยนอะไรแบบง่ายๆเนาะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยสันเหลี่ยมคมสวยๆคันนี้ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับคุณได้ไมล์น้อยคุณได้รถที่อึดถึกทนและคุ้มค่านะครับถ้าเราเลือกอัลติสเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราอยากได้รถที่ขับในชีวิตประจำวันได้ปกติเนาะ maintenance ถูกๆง่ายๆนะครับและพวกเนี้ยเป็นรถประวัติศูนย์ครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลตามรอบนะประวัติศูนย์ประวัติศูนย์เรียงกันครบนะคันนี้รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันไมล์แค่ แปดหมื่นสองพัน สภาพกริปเลยมาเดี๋ยวดูข้างหลังกันก่อนนะข้างหลังครับโฉมนี้ เรารู้อยู่แล้วเนาะมีแอร์หลังครับแล้วก็เบาะเป็นผิวสัมผัส soft touch และนะนุ่มๆนะครับแอร์แบ็กหลังก็มีนะสองใบแอร์แบ็กหน้ามีห้าใบเลยนะครับนี่เมื่อกี้เขาแกะให้ดูเนาะตรงนี้คุณดูนะสันเหลี่ยมคมนะครับสำหรับตัวสปอนเมนอาร์ข้างครับเดิมๆกริบๆครับรับประกันนะนี่รอยหนีบชุบเบาะสีก็อยู่นะครับเหล็กเป็นสีดำนะเขาชุบสีพื้นคือสีเทาแบบนี้ robot คีบครับแล้วไปวนหมุนในเบาะสีแล้วเอาขึ้นมาอบต้องมีรอยหนีบคันนี้นะครับสภาพเดิมกริบแอร์หลังมีนะครับขนาดนะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปผมบอกเลยนะครับอัลติสนะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับขนาดกำลังดีนี่ผมนั่งเนาะนั่งสบายนะอันนี้นั่งแบบว่าเซ็ตนั่งจริงอะนะครับแล้วก็นี่คันเนี้ยโคตรคุ้มครับคุณดูนะมาตรฐานเพชรยนต์นะครับคันนี้ใบปลอดศูนย์เนาะตอนนี้ไมล์แปดหมื่นสองพันนะครับแต่เขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน เก้าหมื่น เท่ากับว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ สองพัน กิโลเองและใบปลอดศูนย์เรียงกันครบเลยนะเป็นรถหน่วยงานนะครับมาตรฐานดีนะแล้วก็ สภาพดีไมล์แปดหมื่นสองพันครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาคุณได้รถสวยสภาพกริบๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับใครสนใจนะครับ New Altis สักคันนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆแน่นอนนะครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G สิบเก้า ผลิตปลายปีนะครับทะเบียน เก้าศูนย์เจ็ด ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเดี๋ยวหาให้ครับเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะแล้วก็มีบริการตรวจรถให้นะครับโดยบริษัทชิค สองร้อยสิบห้า จุดนะครับบอดี้ภายนอกครับห้องโดยสารภายในนะระบบไฟฟ้าครับเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมตรวจและตรวจรถเสร็จนะครับออกใบประเมินเนาะเป็น คิว อาร์ code ให้พี่ๆเช็คนะครับทั้ง สองร้อยสิบห้า จุดได้เลยนะว่ามีส่วนไหนแบบผิดปกติหรือเปล่านะแต่เพชรยนต์ครับเรารับประกันนะครับรถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนนะอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับมีนบุรีกรุงเทพใครอยากมาดูเนาะนี่สต็อกแน่นๆนะประมาณ สี่ร้อย คันนะนี่ลูกค้าก็ดูรถอยู่ด้วยนะมีลูกค้ามาดูอัลติสอยู่ด้วยแบบนี้สต็อกแน่นๆนะครับสี่ร้อย คันมาที่เพชรยนต์ที่เดียวครบจบนะรถทุกคันครับคุ้มค่าคุ้มราคาคัดให้แล้วมาดูคันที่สองครับคันต่อไปใครอยากได้ระบบแบบขุมกำลังไฮบริดบ้าง คันนี้อีกหนึ่งคันที่ได้ไปไม่ผิดหวังครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ครับ ท็อปสุดของรุ่น คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงล้านหนึ่ง ตอนนี้ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาหายไปประมาณ ห้าแสน บาทนะ ได้เป็น Hybrid High ครับ จุดเด่นเลยนะ โคมไฟครับ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี มีไฟ daylight ให้ครับ แล้วก็ด้านด้านล่างนะ มีเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกให้นะ กรอบโครเมียมแบบนี้ ไฟของเขาเนี่ยเป็นไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ โลโก้หุ้มแบบนี้นะครับ ข้างในมันมีเซ็นเซอร์เนาะ มีแจ้งเตือนชนหน้าให้แล้วสำหรับตัวเอ่อ Hybrid High นะนะครับ แล้วก็สายเรียบคมสวยๆครับ กระจกเดิมแท้แน่นอนคันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ Hybrid High มีคือปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ อันนี้เหมือนจะเล็กน้อยเนาะ แต่มันดี กระจกตรงเนี้ยมีเซ็นเซอร์นะครับ น้ำฝนหยดปุ๊บมันปั่นให้เองนะ มีแค่รุ่นเดียวเลยของ Altis คือ Hybrid High ที่มี ข้างๆตรงนี้ครับ มี Blind Spot เวลาใครจะมาแซงอะเนาะ ใครจะมาแซงจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กุญแจนะเป็นแบบ keyless เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กครับ จะได้ล้อแม็กลายพิเศษนะ ลายสิบเอ่อแม็กสิบเจ็ดนะ ลายนี้เฉพาะตัว High นะ แล้วก็ตัวสปอร์ตในปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ได้ยางของ Dunlop นะ ได้ยาง Dunlop ปีประมาณ ยี่ ยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้เนาะ นะอ่ะปี ยี่สิบสาม ปลายปี ยี่สิบสาม นะ ใช้งานต่อยาวๆนะครับ ด้านท้ายครับเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Light Guiding เป็นเหมือนกับว่า เออเนี่ยมันจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะ มันจะไม่ไม่ใช่ แอล อี ดี เป็นเม็ดเหมือนกับตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว กล้องถอยมีให้แล้ว จอทัชสกรีนมีให้แล้ว คันนี้น่าใช้มาก ขอลงรายละเอียดเยอะนิดนึงนะ เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูดีกว่าปะนะ ฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับ ความปลอดภัยก็ดี เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ เผื่อใครชอบครับ Hybrid High นะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วคุณดูนะ มีเขาเรียกว่า cruise control เนี่ย สตาร์ทแล้วเสียงเงียบมากนะ นะ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีจอนะครับ มีเบรกมือปรับไฟฟ้าครับ นี่มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายให้แล้วกุญแจ keyless ครับ อ่า แล้วก็นี่มี cruise control ให้เรียบร้อยนะ มี cruise control ให้แล้วด้วยนะครับ ใครสนใจ Hybrid High สักคันนะ คันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆ ไม่ผิดหวังครับ นี่มี navi นะครับ มี navi มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนนะครับ มีเอ่อเขาเรียกว่ากระจกตัดแสงออโต้ให้แล้วด้วย เวลาถอยนะ นี่มีเขาเรียกว่าเชื่อมต่อเนาะกับจอต่างๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ มีจอให้แล้ว สะดวกสบายครับ ถ้าคุณงบประมาณถึงนะ ผมว่าคุณเล่น Hybrid High เนี่ยแหละคุ้ม ฟังก์ชันครบๆครับ ได้ไปคันเดียวคันนี้ครบจบแน่นอนนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid High แล้วเบาะหลังนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะของ Altis โฉมเนี่ย โฉม ที เอ็น จี เอ แอร์หลังมีนะครับ แอร์หลังมี แอร์แบ็กหลังก็มี มีที่วางแขนตรงนี้ นี่ มีที่วางแขนนะ และ Hybrid High มีอะไรครับ มีม่านหลังด้วย นี่ ม่านหลังดึงมาเกี่ยวแบบนี้นะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อ่ะ เกี่ยวยากนิดนึง นี่ อ่ะ มีม่านหลังให้นะครับ และเบาะหลังตรงนี้เราสามารถพับได้ เดี๋ยวพับให้ดูแบบนี้ นี่ ใครต้องการความอเนกประสงค์เนาะ เผื่อวางของยาวๆทะลุมา นะ Hybrid High นะครับ นั่งสบายนะ แล้วก็เบาะหลังพับได้ เดี๋ยวนั่งให้ดู ผมก็น้ำหนักไม่เบาอ่ะเนาะแปดสิบกว่าโลนะครับผมนั่งคุณดูเข่านะ เหลือเยอะมากนะครับยืดได้เหลือเยอะมีแอร์หลังมีที่วางแก้วน้ำมีที่วางแขนนั่งสบายครับอยากได้รถมือสองสักคันนะครับเน้นเป็นประหยัดน้ำมันนะยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับคุณมาจัดไฮบริดไฮแบบนี้ได้เลยท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับป้ายแดงล้านหนึ่งตอนนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ดูข้างหลังที่ผมผมบอกไปอ่ะเนาะชอบมากไฟท้ายแบบ light guide นะนึกว่ารถ บี เอ็ม นะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เข้มๆแบบเนี้ยไฟหน้าก็ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ จุดเด่นของเขาคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันอีกประมาณห้าปีจากศูนย์บริการนะครับและราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาขอคุณเครดิตดีนะผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยประมาณ สี่จุดสี่เก้า เจ็ดปีฟรีดาวน์ผ่อนราคานี้เลยสนใจคันนี้นะครับทักเข้ามาได้นะที่เบอร์ติดต่อเพชรยนต์ทางด้านล่างนะครับหรือโทรเข้ามานะหรือ add ไลน์เข้ามาได้นะมีแอดเพชรยนต์อยู่นะครับติดต่อเข้ามาเรามีแอดมินนะครับตอบแชทรับสายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมาครับดูคันสุดท้ายกันคันสุดท้ายไมล์น้อยสุดเนาะแต่มาปิดคันสุดท้ายคันนี้ครับ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า โฉมปลายปีครับ ที เอ็น จี เอ โฉมแรกนะโฉมปลายปีคันนี้ทะเบียนสองสองเจ็ดหนึ่งไมล์น้อยสุดครับ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโล rate เท่ากันกับคันไมล์ แปดหมื่นสองพัน เลย rate จะอยู่ที่ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับไฟหน้า L เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะมี daylight ให้เหมือนกันนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เหมือนกันนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เหมือนกันสันเล่มพรมฝากระโปรงสวยๆเลยคุณนะครับกุญแจแบบ keyless นะกุญแจแบบ keyless นะเดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทให้ดูนะจะได้รู้กันว่าภายในนะของ หนึ่งจุดหก จี นะครับไมล์น้อยคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับแตกต่างยังไงกับตัว High เนาะเหมือนเปรียบเทียบให้ดูนิดๆนะครับนี่อะ แอร์เหมือนกัน แค่ไม่มีตัว Nano E ตรงนี้ไม่มีแท่นชาร์จไร้สายแต่เป็นที่วางของกระจุกกระจิกแทนนะครับที่วางแก้วน้ำเหมือนกันเบรกมือไม่เหมือนนะอันนี้ หนึ่งจุดหก จี มันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเครื่องมันหกประหยัดน้ำมันประมาณ สิบหกจุดหก โลลิตรครับป้ายแดงออกมาประมาณ แปดแสนแปดหมื่น นะป้ายแดง แปดแสนแปดหมื่น ตอนนี้ สี่เก้าเก้า นะครับเรือนไมล์ไม่ใช่ดิจิตอลวิทยุมีนะครับแต่มันจะไม่ใช่จอทัชสกรีนแล้วนะแต่เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้ครบเหมือนกันแล้วคุณดูเบาะนะเบาะเป็นชนิดเดียวกันแต่ถ้าเป็นปี สิบเก้า เบาะจะเป็นครีมแบบนี้ถ้าเป็นปี ยี่สิบ เบาะจะเป็นสีดำนะแต่ถ้าเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะเบาะจะเป็น เบาะดำหมดนะตั้งแต่ปี สิบเก้า เลยนะครับข้างหลังคล้ายกันแต่เบาะหลังพับไม่ได้นะครับข้างหลังคล้ายกันแต่เบาะหลังพับไม่ได้มีแอร์หลังเหมือนกันนั่งสบายเหมือนกันขนาดเท่ากันนะครับแต่ถ้าใครต้องการนะ ไม่ได้ขับอะไรเยอะผมต้องบอกงี้ครับเดี๋ยวเทียบกันเนาะถ้าคุณใช้งานไม่เยอะเนาะวันหนึ่งแบบ ไม่เกินสัก สามสิบ สี่สิบ โลอ่ะผมว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย อ่ะคุณเอาไปใช้งานต่อคุ้มเพราะอะไรการ maintenance มันจะถูกกว่าไฮบริดครับ อ่าคุณวิ่งไม่เยอะเนาะ สิบหกจุดหก โลลิตรมันก็ถือว่าประหยัดแล้วคุณได้เก๋งกลางครอบจักรวาลนะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป maintenance ถูกครับแนะนำอันนี้แต่ถ้าคุณนะครับวิ่งเยอะ วันหนึ่งโหเจ็ดสิบโลแปดสิบโล หรือคุณต้องการความนุ่มเงียบนะ ผมแนะนำคุณมาเล่น Hybrid High แบบนี้ ตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับหนึ่งเลยประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรครับ แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance มันอาจจะสูงกว่าหน่อยนะครับ แต่ สบายใจได้แบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปี ติดอะไรคุณเข้าศูนย์ครับเขาเปลี่ยนแบตให้คุณฟรีนะครับ ใครต้องการแบบวิ่งเยอะหน่อยประหยัดน้ำมันคุณมาเล่น Hybrid High ได้นะ คล้ายกันมองไกลๆมองไม่ออกเนาะถ้าไม่เห็นโลโก้ฟ้าๆหรือโลโก้ไฮบริดครับประมาณนี้ ใครสนใจอัลติสมือสองนะครับเพชรยนต์นะฮะมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับคัดเกรด A ให้แล้วนะครับรับประกันนะครับทุกคันไม่มีกลับไม่มีกอไม้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถสวยคัดเกรด A คุณมาที่เพชรยนต์ได้เลย อยู่ที่เสรีไทยครับ หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาก็สามารถติดต่อน้องๆได้เนาะหรือโทรเข้ามานัดก่อนนะจะได้มีคนดูแลนะเวลาคุณเข้ามานะครับเดี๋ยวพาเลือกอัลติสครับวันนี้พาดูบอลเงิน สาม คันไมล์น้อยไมล์ไม่ข้ามแสน แต่เดี๋ยวผมมีเนาะคลิปต่อๆไปผมมีไมล์สีดำไมล์หกหมื่นปียี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยมีมี หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport มีมีไฮบริดสีขาวด้วยนะไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับมีอีกเพียบเลยนะครับอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทก็มีปี สิบเก้า นะโฉม minor change นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ วันนี้นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์ทุกท่านนะครับสนใจรถมือสองนึกถึงเพชรยนต์ครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ